บวกศูนย์ ศูนย์ไม่ต้องเอาขึ้นใช่ไหม แล้วก็บวกอะไรครับ
บวก สี่
รวมเป็นเท่าไหร่
ห้า
ห้า หก เจ็ด แปด
เก้า
เออ รวมเป็นเก้า โอเค นิ้วโป้งนี้ห้านะ อย่าลืม อ่ะ
ไม่
เลขอะไร
ลืมเลขห้า
อันนี้เลขอะไรครับทิว
เลขไหนคะ
เลขอะไรครับ
แปด
อ่ะ แปด เอาขึ้นมาแปดนี่
แป
ห้า
ด
หก
เจ็ดแปด
อ๋อ แปดแล้ว แปดบวกอะไร
แปดบวกหนึ่ง
บอกศูนย์ไม่ต้องบวกใช่ไหม แล้วก็บวกอะไร
บวกหนึ่ง
บวกหนึ่ง เป็นเท่าไหร่
แปนแปนแปนห้า
ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด แปด
เก้า
เป็นเท่าไหร่ อ๋อ เป็นเก้า เก่งมาก อ่ะ ต่อมาสิบ แล้วทีนี้จะใช้สองมือแล้ว อ่ะ เริ่ม สิบคือหนึ่งกับศูนย์ วางดินสอก่อน หนึ่งนิ้วชี้ อ่ะ หนึ่งกับศูนย์เป็นสิบ สิบบวกอะไรลูก
สี่บวก ห้า
ห้า อ่า แล้วก็บวกอะไรอีกนี่
หนึ่ง
บวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ สิบ เท่าไหร่ห้าหก
หก
อุ้ย สิบหก เก่งจังเลย เป็นสิบหก
สิบ
หก
หก
ว้าว good job อ่ะ ต่อมาวางดินสอก่อน อ่ะ สิบสอง ทีนี้
สิบ
สิบสอง บวกอะไรครับ
บวกสอง
บวกสอง บวกอะไรครับ
บวกห้า
บวกห้าเป็นเท่าไหร่ สิบเท่าไหร่นี่ ห้าหก
หกเจ็ดแปดเก้า
อ๋อ เป็นสิบเก้านั่นเอง
เก้า เก้า
เก่งจังเลย สิบเก้า ว้าว อ่า good job อ่ะ วางดินสอทีนี้ ต่อมาสิบอะไร <laughs> เฮ้ย จะจำเหรอ อ่ะ สิบสี่
หาว
อ๋อ สิบ สี่
สี่
อ่า บวกอะไร
บวก ศูนย์
ศูนย์ไม่ต้องบวก บวกอะไรอีก
บวกห้า
บวก เป็นเท่าไหร่ สิบเท่าไหร่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบ
สิบเก้า
ว้าว เก่งจัง <laughs> สิบเก้า เก่งมาก อ่า เก่งมาก โอเค Good job อ่ะ ต่อไป วางดินสอ อ่ะ ยี่สิบ
ยี่สิบ
บวกอะไร
บวก ห้า
บวกอะไรอีก
บวกหนึ่ง
เป็นยี่สิบเท่าไหร่นี่ ห้าหก
ยี่สิบ
ยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบหก
ว้าว สุดยอด อ่ายี่สิบหก อ่ะต่อมา อีกครับอ่ะวางดินสอยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
อ่าบวกเท่าไหร่
บวก ห้า
บวกอะไรอีก
บวกศูนย์
อ่ะเป็นยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบห้า
ห้าแล้วก็เป็นยี่สิบเท่าไหร่
หก ยี่สิบหก
อ๋อเป็นยี่สิบหกนั่นเอง สองกับหกเป็นยี่สิบหก เลขหกสวยๆโอเคเอ้าข้อสุดท้ายแล้วยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
บวกศูนย์
บวกศูนย์
แล้วก็บวกอะไร
บวกสอง
เป็นยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบสอง
ห้า
เจ็ด
เป็นยี่สิบเท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
ยี่สิบเท่าไหร่นะไม่ได้ยิน
ยี่สิบ ยี่สิบ เจ็ด
โอ้ กูจอบ